เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน เวลา เก้านาฬิกา ณ โรงแรมตักกศิลา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานโครงการการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นและเทศบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี โดยมีนายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามกล่าวรายงาน และมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการอบรม เทศบาลเมืองมหาสารคามโดยกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ จัดโครงการอบรมการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นและเทศบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อให้การพัฒนาท้องถิ่นบรรลุเป้าหมาย และกระทรวงมหาดไทยยังได้กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้แผนพัฒนาท้องถิ่นเป็นกรอบในการจัดหางบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม และงบประมาณจากเงินสะสม รวมถึงขอรับงบประมาณโดยตรงจากสำนักงบประมาณ ในระเบียบและกระบวนการดังกล่าว จึงต้องดำเนินการอบรม เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะความรู้ เรื่องการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น และการจัดทำงบประมาณรายจ่ายให้ยั่งยืน และมีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย และตอบสนองความต้องการของประชาชน เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในการทำเทศบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม และงบประมาณจากเงินสะสม รวมถึงขอรับงบประมาณโดยตรงจากสำนักงบประมาณ เป็นไปตามระเบียบกฎหมายให้องค์กรสามารถนำโครงการที่บรรจุในแผนพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคาม ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานอื่น ได้ตามเป้าหมาย ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณเมธินีสุดสนอ หัวหน้าฝ่ายสถิติข้อมูลและสารสนเทศ เทศบาลนครขอนแก่น มาบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า แปดสิบ คน
ขออนุญาตท่านนายกว่าเออสอบได้แล้ว ขออนุญาต ไปท่องเที่ยวในฐานะผ
หลายงาน นะครับ แต่ก็ก็ช่วยก็พยายามที่จะเข้ามานั่งฟังด้วย ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีเท่าไหร่นะอาจารย์นิด ปีห้าสามเนาะ ประมาณปีห้าสามเนี่ยนะครับท่านวิทยากรของเราเนี่ยภูมิใจ ทำแล้วมันไม่ใช่เราก็ต้องเปลี่ยน ในสิ่งที่ทำไปแล้วมันสมบูรณ์แล้วชัดเจนแล้วก็ทำต่อด้วยความมั่นใจนะครับโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณ เมธินีนะครับท่านวิทยากรที่ที่มาช่วยให้ความรู้พวกเราอย่างกระจ่างนะครับ